โอ้ยมันไป
เออ
ขึ้นเร็วขึ้นยังแต่จะเรื่องของท่าน ก็จะเอาขึ้นจังซี่ก่อน
เออ
ให้มันติดดีๆก่อนมันสิขึ้นทีเดียวไหม
เออ
เออนั่นละ
เทสมันจะไหม
ใช่แล้ว
เออ
ไม่หรอก
ว่าถึงรัก
มันขึ้นท่าเดียวป่ะ
พูดน่ะเขาปล่อยแล้วพูดน่ะ
เออ
ขอหน่อย
เออจอย
ขอหน่อย
มัน
มัน
โอ้ ดึงออกเลยดึงออกเลย
ขอหน่อย
บี้ใส่มันบ่ติดได้ไปตู้ เออ
ขอหน่อย
เดี๋ยวให้มันงุ้มไปก่อนให้มันงุ้มไปก่อน ให้ข่อยถ่ายวิดีโอได้ไหม อย่างโคมมันเกิดจะละบ่ละ ปล่อยปล่อยอย่างนี้ปล่อยโคมแต่
วันเกิดให้หมดทุกข์หมดโศก
แม่
ไม้ไม่ตัวไม้แท้นะ
มายุติ
เอางุ้มลงได้ไหม เอางุ้มลงดินได้ไหมเออ ไปแพรวาของแพรวาอยู่กับพ่อตู่ไป
ของ
ของแพรวาอยู่กับพ่อตู่
กับพี่ดิว
สบายอยู่นะ
แพรวาอยู่ไหน
ว้าย
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆ
อย่ามามาใกล้เร็ว
ก็อยากเบิ่ง
บ้านขึ้นแล้วมันดูดไป ดูดไป
เอาเฮ็ดมันดูดเองนึกบ่บ่เฮ็ดวืดวืด
ขอให้เนี่ย
ปล่อยแล้ว
โอ้
โอ้
รอของพยาบาลก่อน
ห่วยมันแม่นบ่ล่ะ
เอามางุ้มก่อนตาจ้อยเอามางุ้มเอามางุ้มให้กวนมันอูดก่อน
มันจะดึงมือไปเองครับแต่ใจก็ยัง
แมน ให้ให้มันดึงก่อน เอางุ้มไปเลยงุ้มไปดินเลย งุ้มไปดินเลย
มันจะดึงมือเองขึ้นไปเองก็จังบังไฟ
เออน้องพร้อมกับเหียนเบิ่งเปลี่ยน Happy birthday พี่ออนเนียว
มันต้องลดขึ้นแล้ว
เอาโลกเอาไผเข้าไปเด้อปล่อยไป
ไปเลย
มันสิเหยียบไฟเด้อนิ้วน่ะ
เออแล้ว
ป้อมป้อมคุณป้อม
ไปแล้ว
พูน
สักครู่ลูกใกล้จะออกแล้ว
เอา
โอ้จุดช้าแหม
พูนแม่พูนแม่
เออเออเอออย่ามาสุก
ไป
เออง่วงควันมันจะออก มาดูมาดูนี่มาดูนี่ตัวนี้ของของของน้องแพรเลยเลย
น้องแพน ขึ้นไปแล้วพุ่นอ่ะมานิ้วถึงแล้วตัดแล้วอยู่ตรงนั้นถึงล้มอ่ะ
เฮ้ยเอาอันนี้ไปเร็วแล้ว
ขึ้นไป ขึ้นไป
กำลังกำลัง
ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล
หาว่าเด้
ฮัลโหล
เออ โอ้
อบควันหลาย
พี่แพ้พี่แพ้
บ้านยายจันนี่
ไป
พี่แพ้ปล่อยไหมลูกอันหนึ่ง
ผมผมพี่นิ้วบ้านยายจันนี่เลย
สองไป พี่แพ้ไปแล้ว
ไม่ไปงุ้มงุ้ม
กินไหมล่ะ
งุ้มไว้ก่อนงุ้มไว้โดนโดน
เอาเตี๋ย
ดู
เดี๋ยวมันดึงมือไหมเห็นไหม
ของ ของพี่ดูไปสูง
เอาซัดขึ้น
ฮะ
มันจะใหม่เงี้ยนเพิ่นเด้
หน่อยไหม
งุ้มไว้ก่อน
หมุนให้มันอบควันเลยเอาอยู่ขึ้นน้ำจังหน่อยแหม่
เออ
มันดึงมือ
ดึงมือกับปล่อยเลย
อ่ะพี่แพรหนึ่งสอง สองสองศูนย์
ของพี่นิวไปแล้ว
<laughs>
ของพี่นิวไปแล้ว
โอ้พี่แพรไปแล้วเออเออเออ
ไม่
ว้าวว้าวว้าว
ไม่ทันพี่นิวแล้ว
ไปไม่ไม่ทันพี่นิวเลย
ทันพี่นิวไหมน่ะไปทันพี่นิวไหมน่ะ
พี่นิวไปจำแล้วพี่
เอาไปแล้วโดนล้มแล้วคุณออกไปแล้ว
<laughs>
พี่นิวไปแล้ว
ว้าวว้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรเนี่ย จะบอกไหม
มันเดี๋ยวเข้าปากแล้ว
เอาสิ
เอาเบิด
บอดอก
อย่า
เอาทีมมาทีมนะทีม
เอาจริงเอาจริงมันร้อนเลย
ลวดนี่นะ
มันห่วนเล่นหวดเล่นน่ะนะ
เออพี่แพรเก่งมากเลย
เอานี่เอานี่
อ่ะพี่นิวเอานี่
อ่า
อันช็อกโกแลตตัวนี้ว่าแม่นขนมเล็กน้อย
อ่ะพี่นิวเอานี่ อ่ะ
เอา
เย้
พี่แพรพี่แพร
เอาเนี่ยอ่ะเอาเนี่ย Happy birthday day Happy birthday เอ้าบักลาก็มักเสีย
โอริโอ
นี่น่ะยังสิได้ร้องเพลงนี้
เอออ่ะแพรวาเอาอีกไหม
ระวังโดนน้องระวังโดนน้องนะ
แพรวา
อัน
เอาอีกไหม โอ้ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเจียดเจียด
เออ
เอาว่ามา
เอาไหมเอาถือเอานี่
ระวังโดนน้องเอานิวมาเล่นตรงนี้เอานิวมาเล่นตรงนี้
อย่า ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
เนี่ย เอาอันนี้
ไหน โอเคไหม
เล่นอีกแล้ว
อ่าลอง
เดี๋ยวมามาเป่าเค้กเร็ว
อ่าทำดิ
พี่แพรเป่าเค้กก่อน
อ่า
บ่สนใจ
เอาไปร้องเพลงให้พี่นิวไหมมาเอามาให้พ่อร้องเพลงให้พี่นิวไป
Happy birthday to you Happy birthday
มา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  Day to you
ตบมือ
Birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าวอ้าว Happy birthday to you
<laughs>
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าเป่าเป่าลูกเป่า
เป่า เป่า
เอาน้องแก้เป่าไหม
เป่าแรงเป่าแรง
เป่าน้องแพรเป่าน้องแพรเป่าเร็วๆดาเดียเป่า
เป่าเป่าเป่า
เป่าเป่าเป่า
เป่าช่วยกันเป่า
เป่าเป่าเป่าน้องแพรเป่าเออ